<laughs> ประมาณนั้นอ่ะ ก็พูดไปอย่างนั้นแหละพี่ อ่ะพี่ๆน้องๆทุกคนปลาสลิดปลาสลิดสุพรรณิกาปลาสลิดจ้ะอุ้ยน้องสาวสวัสดี น้องสาว น้องปีดาพรเดี๋ยวพี่จะขายปลาสลิดนะเร็วๆนี้ อย่างสวย ไม่ได้สวยอย่างเดียวนะพี่ อารมณ์ดีด้วย เมื่อก่อนมันจะมีคิวบูใช่ปะคิวบูแบบหวาคิวบูอุ้ยจริงๆแล้วหนูลืมใส่กระโปรงอยู่ <laughs> จะไปจระเข้ฟาดหาง หุยก็ได้อยู่นะ พี่ๆน้องๆหลับตานะ เออ หลับตานะ ไม่ค่ะขาย6ตัวแพ็คใหญ่แพ็คไซส์ XL 450 มันเป็นปลาแช่แข็งนะ ทุกคนค่ะ <laughs> น้องน้องคุณน้องการสวัสดีค่ะ พี่กำลังจะขายปลาสลิด เดี๋ยวจะปักตะกร้าให้ น้องอย่าลืมกดตะกร้าพี่นะ ช่วยอุดหนุนพี่หน่อยนะ จัดเลยแม่กุ้งพลอยจ๋าไม่เอาอ่ะพี่เขารู้แล้วไม่สนุกแล้ว แล้วอีกอย่างหนูก็บล็อกช่องพี่หนุ่มแล้วด้วย หนูไม่อยากให้พี่หนุ่มมาดูช่องนี้เวลาหนูขายของต่อไปนี้หนูอาย เออ หนูทำตัวแบบเหมือนไม่ใช่หนูอะแต่หนูอายบอกว่าเดี๋ยวเผื่อวันดีคืนดีเนี่ยหนูใส่กระโปรงหนูอยากจะจระเข้ฟาดหางอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะได้ทำได้ พี่หนุ่มมันจะได้ไม่ต้องมาเห็น เออ ตั้งแต่เขารู้ว่า <laughs> เขาถามกุ้งพลอยจะปั้มพี่เหรอ <laughs> เปล่าพี่ เปล่า ไม่ได้ปั้มพูดไปอย่างนั้นแหละ ก็คนในไลฟ์พูดให้พี่ๆน้องๆเขาสนุกชื่นใจ จะไปปั้มพี่ได้ยังไงล่ะ พี่อะรักนวลนวลสงวนตัวจะตายพี่อะเจอยาก โอ้ยจะเอาเวลาไหนอะไปปั้มพี่ล่ะ มันไม่มีหรอกจ๋าจริงเขาถามพี่เว้ย จะปั้มเขาเหรอ บอกเปล่า รีบตอบเลยว่าเปล่า เปล่าจ้า พูดเล่นหยอกๆกับทุกคนเล่นเฉยๆ วันๆไม่มีอะไรทำว่างเหงา เออ ปลาเหรอคะ เนี่ยเดี๋ยวพี่ขวัญกำลังจะทำตะกร้าแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่ปักให้ก่อนเลย ปักก่อน แล้ววันที่12นี้ก็คือขายในไลฟ์ของเจนนี่นะคะ เดี๋ยวรอเวลาอีกทีว่าเขาจะนัดเวลาอะไรยังไงเท่าไหร่ สวยอะไรนะคะ สาวโสด โอ้แม่บางทีพี่ก็ไม่อยากโสดแล้วอ่ะ พี่ก็เบื่อ นี่ถ้าลูกไม่ได้ห้ามไว้นะ มีเป็นร้อยคนแล้วเนี่ย จะมีทำไมทีละคนสองคน มีทั้งทีเกิดมาชาติหนึ่งมันต้องมีให้เฟี้ยวแต่โลกมันไม่จำ มีทีกูจะมีให้ผู้ชายเดินหลังกูสัก100 คนนี่ประกาศศักดา ใครจะมาด่าเราอ่ะ มันจะมี100 คนอ่ะไม่อ่ะ คนอื่นเขามี10มีกิ๊กอีก5เป็น15กูแม่งมี100ให้โลกรู้ไปเลย เปิดทั้งทีแต่โลกมันไม่จำตอนนี้มันทำอะไรมันต้องทำให้โลกจำ ชัยชนะประกาศศักดาเลยน้องรัก <laughs> ประกาศศักดาเลยดีกว่าอย่าลืมนะคะปลาสลิดนะคะปลาสลิดสุพรรณิกานะคะพี่ๆน้องๆทุกคนสะอาดได้รับรางวัลนะแล้วก็ดูได้จากช่องนี้เลยเดี๋ยวกุ้งพลอยจะเอาคลิปเอาอะไรลงอีกนะคะแต่ว่ามันไม่ดันไงมันไม่มีหน้ากุ้งพลอยเนาะในช่องของกุ้งพลอยเดี๋ยวกุ้งพลอยจะหาวิธีการทำปลาสลิดรีวิวปลาสลิดหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วกุ้งพลอยอยากทำเป็นแบบ คิวบู แต่มันต้องใช้เงินเยอะเนาะก็เลยเดี๋ยว แปะคลิปไปก่อนดีกว่า ขอบคุณมากค่ะตอนนี้ตะกร้ามันยังไม่เสร็จเลยอยากจะขายมากเลยค่ะมีแต่คนถามเนาะว่าตะกร้าเสร็จแล้วหรือยังตะกร้าเสร็จแล้วหรือยังทักทายค่ะพี่การ เดี๋ยวหนูจะขายปลานะพี่การช่วยสนับสนุนน้องหน่อยนะ พี่ชาหัวเราะน้อง ก็บอกแล้วสปายเขาเยอะ แฟนคลับพี่หนุ่มก็คือแฟนคลับกุ้งพลอยเทศกาลเจนนี่ยัง ใช่วันที่12แต่ว่าเป็นวิดีโอคอลนะ12นี้ขายในไลฟ์ของเจนนี่ค่ะนะคะ เดี๋ยวหิว เมื่อก่อนลูกเคยเปิดร้านเครื่องสำอาง ฮะ เครื่องสำอางเหรอคะ เดี๋ยวหนูอ่านเลยใครไปหลับตาไหม คนอะไรน่ารัก โอ้ยคุณน้องการน่ารักกว่าพี่จริงสาวอุบลน่ะ จริงๆนะคนขอนแก่นน่ะสวยหล่อเนาะ สวยโสด ตีลังกาโชว์ไม่เดี๋ยวจะขี่ม้าขายปลาสลิดเคยเจอยัง เคยเจอยังล่ะ ขี่ม้า ขายปลาสลิดไม่ได้ขี่ม้าทะลุฟอยนะขี่ม้าขายปลาสลิดครับผม ก็ขี่ม้า ใครที่ขี่ม้าทะลุฟอยต้องมาขี่ม้ากินปลาสลิด นี่กรุบกรุบกรุบเฮ้ยกุ้งพลอยเฮ้ยอะไรทะลุฟอยมาเหรออีห่าลงมานี่มาซ้อนท้ายกูเดี๋ยวกูพาไปกินปลาสลิด เออแล้วมึงจะไปขี่ทะลุฟอยอย่างมีกำลังใจอย่างมีพลัง